ผสมยาสามเกลอนะครับ ที่ผมใส่เป็นประจำมีอะเมทีนกับไดยูรอนกับ 2,4-D นะครับ สามตัวนี้ถือว่าเป็นเด็ดเลยนะครับสำหรับไร่อ้อย มาเบิ่งวิธีการผสมนะครับ ผสมจังใดบ่ให้มันตกตะกอน อันดับแรกนะครับ เทน้ำเข้าไปที่ถัง 18 ลิตร ตามด้วยอะเมทีนนะครับ จากนั้นก็เอาไม้คนจนกว่าเนื้อยาเข้ากันกับน้ำนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ต่อมาเติมด้วยของไดยูรอนนะครับ ตัวนี้ก็เทไดยูรอนลงไปที่ถัง 18 ลิตรตัวนี้คือกันนะครับ จากนั้นก็คนจนเนื้อยาเข้ากันเช่นกันนะครับ ต่อมาตัวที่ 3 นะครับ ในเรื่องของ 2,4-D นะครับ ตัวนี้ก็ยาฆ่าเครือนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้เนื้อยาเข้ากันเช่นกันนะครับ ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยนะครับ ในเรื่องของสารจับใบ สารจับใบนะครับ ใส่อยู่ 10 ซีซีต่อ 1 ไร่นะครับเด้อ ตัวนี้ผมใส่อยู่ 20 ซีซีนะครับ ผสมยาสูตรนี้นะครับ สำหรับโดรนจะใส่ได้อยู่ประมาณ 2 ไร่ครึ่งถึง 3 ไร่นะครับ ถ้าท่านใดใส่ถัง 200 ลิตรก็ใส่วิธีนี้เลยนะครับ ใส่น้ำไปที่ถัง 200 ลิตรจักเคิ่งถังก่อนนะครับ จากนั้นเติมตัวยาที่เฮาผสมไว้เข้าไปแล้วครับ เติมน้ำให้เต็มถัง 200 ลิตรนะครับ ถัง 200 จะพ่นได้อยู่ประมาณจัก 2 ไร่ครึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นวิธีสำหรับใส่โดรนใส่วิธีนี้ได้เลยครับผม เดี๋ยวมาสังเกตที่ตัวถังครับ บ่มีการตกตะกอนนะครับ ถ้าเฮาผสมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เกลี้ยงเกลาเลยนะครับ ไม่มีตะกอนแน่นอนนะครับ จังใดก็ฝากไว้นะครับ วิธีการผสมยาบ่ให้มันตกตะกอนนะครับ เอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับผู้ใดจะกำจัดหญ้าในไร่อ้อยนั่นเองนะครับ เนื้อยามีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ สนใจก็กดพิกัดในตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ